สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะกลับมาสู่งานการรายงานสดของ UDD News อีกครั้งนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะฉันอยู่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะซึ่งเราได้นัดกัน ในช่วง6 โมงเย็นนะคะจะมาเจอกันณจุดนี้แล้วก็จะบีบแตรยาวๆ เคารพธงชาติ ก็เหลือเวลา4 นาทีนะคะ ค่ะให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศโดยรวมก่อน ว่า รถที่หลั่งไหลกันเข้ามาก็น่าจะ ใกล้จะครบแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีน้องๆนะคะ ไปบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง ก็มีการปะทะกันอีกแล้วค่ะ รัฐบาลชุดนี้นะคะยังคงใช้อาวุธกับประชาชนอีกเช่นเคย ไม่ลดละ ไม่สนใจเพราะไม่ได้เงินกระเป๋าตัวเอง ค่ะเรียนก็กลับมานะคะ เพื่อมารายงานสดแล้วก็ สักครู่นะคะ อย่างที่เรียนว่าจะมาจบตรงบริเวณ แยกราชประสงค์ ฉันอยู่บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์ ฝั่งเกสรนะคะ เดี๋ยวเรารอที่จะมาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวเข้ามาทักทายเพื่อจะรอบรรยากาศในช่วง6 โมงเย็น บริเวณนี้จะมีรถเครื่องเสียง ที่มวลชนนำมาเองแล้วก็ มารวมตัวกันอยู่บริเวณนี้ ก็เป็นเพลงที่ มีความหมายดีๆของสามัญชนนะคะ ตอนนี้เสียงแตรกระหึ่มไปหมดเลยนะคะบริเวณแยกราชประสงค์ แล้วก็มีธงนะคะโบกสะบัด รถก็จอดนิ่งนะคะ ทั้งสองฝั่ง เป็นเสียงแตรของมวลชนที่มาร่วมกิจกรรม ในช่วงเวลา6 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรออยู่บริเวณแยกราชประสงค์ คุณณัฐวุฒิน่าจะมาใกล้แล้วค่ะใกล้จะถึงแล้ว เสียงแตรนะคะเรียกร้องและขับไล่ ให้ประยุทธ์ออกไป ก็จะเป็นเสียงแตรยาวๆค่ะเสียงแตรยาวๆ ในช่วงเคารพธงชาตินะคะ6 โมงเย็น เนี่ยค่ะ6 โมงเย็นแล้วค่ะตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะคะ ตามที่ได้คุยกันไว้นะคะ6 โมงเย็นจะบีบแตรยาวๆนะคะในช่วงเคารพธงชาติค่ะ ช่วงนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นนะคะมวลชนก็มาจอดรถแล้วก็บีบแตรยาวๆอยู่แยกราชประสงค์ ก็เป็นเจตนารมณ์นะคะว่าจะมายุติบริเวณแยกราชประสงค์ตอนช่วง6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็จะบีบแตรยาวๆ เพื่อให้กึกก้องนะคะสนั่นบริเวณตรงนี้ ประเด็นอยู่ในบรรยากาศของบริเวณแยกราชประสงค์นะคะที่มวลชนเนี่ยเข้ามารวมตัวกัน แล้วก็จะเป็นช่วง6 โมงเย็นที่ เป็นช่วงของเพลงชาติ มันเป็นความกดดันนะคะที่ประชาชนทนไม่ไหวนะคะต้องออกมา เพื่อที่จะมา ช่วยกันนะส่งเสียงดังๆ ให้รู้ว่า ประยุทธ์ออกไป ดีค่ะคุณหมอ เนี่ยค่ะจะมีน้องสาวๆสวยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่ออกมา รู้แจ้งตาสว่างนะคะ กับสิ่งที่พวกเขาเนี่ย เจอวิกฤตเรื่องของภาวะเศรษฐกิจ ค่ะก็จะมีส่วนหนึ่งนะคะอยู่ด้านนี้ นั้นอยู่บริเวณแยกราชประสงค์นะคะ รถยังเข้ามาไม่หมดเลยค่ะเนื่องจากว่าแน่นขนาดมากบริเวณนี้ หางแถวยังอยู่ไกลเลย มีรองเท้าด้วย <laughs> ขอดูหน่อย <laughs> น้องมีรองเท้าด้วยมีรองเท้าด้วย <laughs> สุดยอดสุดยอด ต้องบอกว่าหน้าด้านหน้าทน ไม่ทันมาไม่ทัน ค่ะเราก็จะมาจบบริเวณแยกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการ เป็นที่รู้กันว่าวันนี้นะคะ คาร์ม็อบและคาร์ปาร์คเนี่ย จะดำเนินการตั้งแต่ช่วงบ่าย 3จนถึง 6 โมงเย็น จบในช่วงของการร้องเพลงชาติ แล้วก็ชู3นิ้ว แล้วเดี๋ยวสักครู่เราก็จะแยกย้ายกันนะคะ ถือว่ากิจกรรมสิ้นสุดแล้วค่ะที่บริเวณ แยกราชประสงค์ค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะได้ข่าวว่าบริเวณดินแดงเนี่ยเช่นเคยนะคะที่ขฝก็ออกมายิงถล่มไม่ว่าจะเป็นแก๊สน้ำตาหรือว่ากระสุนยาง ไม่ได้สนใจหรือว่าจะแคร์ต่อเสียง ห้ามปรามของประชาชนเลย ก็ต้องบอกว่าชัดเจนนะคะสำหรับผู้ที่ออกมา ชัดเจนมากๆเลยค่ะ จะได้เห็นนะคะว่าน้องๆเขาเตรียมทำข้อความต่างๆ นั้นอยู่บริเวณเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ อ้าวนึกว่าใคร <laughs> โอ้ โอ้เดี๋ยวมองว่าทำไมมุมนี้ ค่ะ
ประชาชนออกมาให้มันเห็นค่ะว่าเรามีหัว มีทั้งหัวมีทั้งหัวใจค่ะ
ค่ะก็ ให้ความสนใจกันมากนะคะบริเวณนี้ ประชาชนนะคะก็ออกมาด้วยความเดือดแค้น น้องๆก็ ชื่นชอบมากๆ
ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์หัวควาย นายกส้นตีน
วันนี้คุณแขกมาลุยเอง เป็นกำลังใจมากๆนะคะ น้องๆเยาวชนมาขอถ่ายรูปกันใหญ่เลย <laughs> ค่ะผู้ใหญ่ก็ต้องออกมาแบบนี้ค่ะออกมาเพื่อที่จะ ให้รู้ว่า เราจะต้องไม่กลัว ใช่ค่ะ ค่ะ กำลังถ่ายรูปเลยฝันใจฝันใจกล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออก ค่ะ <laughs> ต้องมีธงนะคะต้องมีธง งั้นให้ชมภาพนะคะความน่ารักของคุณแขก โอ้ต่อคิวเลยต่อคิวเลยค่ะ ให้ดูความอบอุ่นนะคะความน่ารัก
คนเชียงใหม่เชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้าคนเมืองแพร่คนเมืองแพร่ เชียงใหม่ เชียงใหม่เจ้า
<laughs>
ถ่ายรูปอะถ่ายรูปไม่เปิดหน้าไม่รู้ว่าใครอะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ จาก UDD ค่ะขอสักหนึ่งชุดถึงประยุทธ์หน่อยค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> ผ่าน UDD เลยค่ะสักหนึ่งชุด
ก็ รัฐบาลที่ทำร้ายประชาชนขนาดนี้ก็ไม่ควรจะมีอำนาจอยู่ต่อไปนะคะ ประชาชนที่รักชีวิตรักตัวเองก็ควรจะต้องออกมาร่วมแรงร่วมใจกันไล่รัฐบาลแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่หรือตายมีค่าเท่ากันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
บรรยากาศวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ฮึกเหิมนะคะ เหมือน รียูเนียนเสื้อแดง
แล้วก็มีจุดจบอยู่ที่ดินแดงอีกแล้วนะคะคุณแขกรู้
เห็นแต่ศิษย์เก่านปชเนาะตอนตุ้มนะ
ใช่โอเคค่ะนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีหลายท่านทักมาบอกเป็นไอดอล ค่ะ ก็จะมีคนนะคะมวลชนมาขอถ่ายรูปกัน ค่ะดังนั้นก็พยายามที่จะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้เห็นนะคะแล้วก็ได้รับชมไปด้วยกัน เสียงแตรยังแตรกึกก้องอยู่นะคะ นั้นมองนะคะ 80% จะน้องเยาวชนคนรุ่นใหม่มา เป็นจำนวนมาก ส่วนหนึ่งก็จะเป็นคนเสื้อแดง ระฆังนะคะเริ่มแล้ว ระฆังเริ่มแล้วค่ะ ระฆังนี้จะเป็นเสียงสะท้อนให้เห็นว่าประชาชน อาจจะต้องลุกขึ้นมาผลักดัน เพื่อเรียกร้องให้เขาออกไปได้แล้ว รถเริ่มเคลื่อนแล้วนะคะอีกสักครู่ก็จะยุติการรายงานสดแล้วค่ะ อันนี้ก็เดียนก็มาอยู่ตรงบริเวณแยกราชประสงค์ เป็นบรรยากาศสดๆรายงานให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมอย่างใกล้ชิด ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะที่พวกเรา จะได้ออกมา แพร่ภาพแล้วก็ให้ทุกท่านได้เกาะติดบรรยากาศในบางช่วงนะคะ ค่ะก็ จะขออนุญาตนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศเริ่มทยอยนะคะรถเริ่มทยอยกลับ ดังนั้นก็ จะนำส่งนะคะทุกท่านกลับบ้าน รถก็จะไปทางด้านประตูน้ำซึ่งอย่างที่เรียนนะคะว่าบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงเริ่มปะทะกันละ ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเกิดเหตุไป เมื่อวันก่อนนะคะเพิ่งเกิดเหตุไป วันนี้ก็ไม่อยากให้ลูกหลานของเราเป็นอะไร ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตที่จะส่งมวลชนเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะเวลาที่มี นัดพบในเรื่องของกิจกรรมกราบขอบพระคุณนะคะผู้ชมทุกท่าน กราบงามๆนะคะสำหรับวันนี้ ส่วนตรงบรรยากาศดินแดงเนี่ยก็จะมีหลายเพจนะคะที่เป็นรายงานสดอยู่ ค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ